กล้วยทอดมันทอดค่ะเป็นเราผลไม้น้ำเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
มาลงใหม่ๆเลยนี่เค้กความค่ะเนี่ย
ครับผม อ
กล่องละยี่สิบบาทืสามกล่องห้าสิบบาท
ม ครับผมครับครับ
ค่ะ ชิมเลยเด้อค่ะ
อ๋อ
มัน
บ่
อ่าลำไย
มื้อนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวครับ FC น้องบุ๊กเขาสิพามากินก๋วยเตี๋ยวจะมาตัดผมว่านี่ว่าซิมได้เดียว
อ๋อค่ะ ค่ะ ชิมได้ค่ะชิมได้หวานค่ะหวานหวานลูก้พับกับไม่ละสิบบาท
แซ่บบ่วะโอ โอ้นี่ลำไย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อุดหนุนได้เด้อค่ะ
นี่ พ่อท่านผู้ชมฟังในจักบาทนะขายนั่นเลย
ค่ะตัวนี้บอกค่ะกา อันนี้มึงแฟนเพิ่นเขียนว่าบอกโกยญี่ปุ่นพะนะหรือลูกพับนะคะเนาะก็ลูกละสิบบาท
อืม ครับ
ต้มเขียวหวานสามโลละอันนี้ห้าบาทสามโลร้อยค่ะแล้วก็ลำไยโลละห้าสิบบาทค่ะ
ครับ
หวานแล้วก็
อืม
มีเค้กค่ะค่ะกล่องซื้อกล่องหนึ่งยี่สิบบาท
ครับ ครับ
ชั้นสามกล่องก็ห้าสิบบาทค่ะ
อืมบอก
ค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะแล้วก็กล้วยทอดกล้วยทอดมันทอดก็สิบบาทยี่สิบบาทก็ขายค่ะรวมได้ผสมได้
เรื่องกล้วยทอด ครับ โอเค
ค่ะ
ครับอื
อ่าชิมได้เลยค่ะ
ม พอพอ
ขอบคุณค่ะค่ะ
พอพอแล้วก็ต้องที่ซื้อมันพอแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
สุดยอดด้วยนะนาสินัวครับ
ค่ะ
กล้วยทอดมันทอดก็มีอันนี้ขายปัจจุบันไหนเนาะมาขายพี่
อันอยู่ในบ้านเขาค่ะปากทางเฮี้ยวเนี่ยแม่นค่ะ
บ้านหนองฮีบ่ ผมก็อยู่ในบ้านสว่างอารมณ์เนี่ย
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ ค่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวร้านเฮงเฮง ดวงเดียน ต้นอ้อครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยข้าวมันไก่ ที่บ้านปากทางฮี่บ้านผมครับ นี่ครับวันนี้พา FC มากินกัน FC จะมาตัดผมพร้อมนะครับ นี่นี่ FC จะมาตัดผมพร้อมนี่ร้านตัดผม
เห็นมากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้กับมาอยู่กับมาเที่ยวนั้นมารอบนี้กับเที่ยวนี้
ไก่บ่ใส่ผัก ไก่บ่
อันนี้ FC เนี่ยเขามาเนาะเขามาเรียนมาเยี่ยมมายามกันเลยพามากินซื้อ
ว่าอยู่ทำไมไม่เห็น
บ่
อยู่เที่ยวทางไหนบ่เดี๋ยวไปไปเที่ยว
โอ
เห็นมาไปชลบุรีกรุงเทพ
้ แม่ไปกรุงเทพเขาเจ้าเขาเจ้าจะเขาเจ้าจ้างไปไล่สดก็เลยไป
ว่าอยู่บ่เห็นมาโดนแล้ว
อืม ครับผม อืม
วุ้นเส้นไก่บ่ใส่ผัก
เส้นไหน
เพราะพอเอาเส้นนี่แล้วเส้นมีเหลียง
เหลืองใช่ไหม
แม่นครับ เส้นมีเหลียงแม่นมีเหลียง
ไก่ใช่ไหมเคยกินไก่หรือเนื้อ
ไก่ไก่
ไก่นอกจากใน
นั่นครับแม่น ครับ โอ้มีอย่างไง
เห็นแต่ FC ไปหาแหม
เออ
ว่าจะไปหาเยอะคนมันคนว่างเสีย
คนคนเป็นตาหลาย
เตี้ย พอ
คนเป็นตาเยอะ
สร้างบ้านเมื่อไรบัดนี้
ฮะ
สร้างบ้านเมื่อไร
ถมดินแล้วท่านสางเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้มันล่อสนดที่ดินกัน มันออกมาจากธกสกัน อย่างสี่สั่งก็
ไปหาว่าเสียอยู่บ่
ฮะ
ไปหาว่าเสียอยู่บ่
แมนก็ไปอยู่ว่าเพิ่นส่วนไปเด้เสียอยู่เพิ่นเอื้อนไปเนาะ ไปตัวถูกจ้างตัวไปแล้วเนาะ จ้างผมผมก็ต้องไปแล้ว
ดังแล้วด้วยเนี่ย
เออ
คนดังแล้วใช่ไหม
ครับงาน ครับผม
ลงให้เยอะอีกด้วยนี่
เว้าที่
สวัสดีค่ะ ตุ่มโมงจ้า ขายสายไหมโรตีจ้า ชุดละห้าสิบบาท ถ้าท่านใดสนใจก็
อ่า
ซื้อได้จ้า เพราะว่าไปขายอยู่โรงพยาบาล ไปขายอยู่สี่แยก
ครับ
เอ่อย่างตลาดค่ะ เห็นตุ่มโมงมองใดมีสายไหมมองหันเด้อจ้าห้าสิบบาท
ครับ ครับ
ซอยเหลือได้นะจ้า แม่กับป่วยซื้อแพมเพิร์ดดูเด้อจ้า
เอายายพวงเรายังอยู่อยู่บ่
อยู่
อ๋อ
หาคนเลยยายอยู่อยู่จ้าแต่ว่าเพิ่นไปใส่มาใส่บ่ค่อยได้อยู่แต่ทั้งเฮือน
<laughs> ที่ อ๋อ
ซื้อแพมเพิร์ดจ้า
ยิ้มเลยครับ
ฮะ
ยิ้มแล้ว
การพนันก็เศร้าเล่นแล้วแต่กี่มากเล่นไฮโล
ครับผม
เดี๋ยวนี้ขายของอย่างเดียวจ้า โอเคบ่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะพ่อตุ้มมงมองใดอุดหนุนได้เด้อจ้าเด้อ
ครับผมครับผม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
หาเอ้ยหากินแต่ของฟรี
พี่เอกเลยเนี่ยสื่อด้วยนะ
เอามาอุดหนุนถึงหนูจักหัวบ่
เราชอบกินฟรีแล้วเราบอกกันนะ
มันมีกินฟรีดอกเขา
ไม่กินฟรีดอก
มองขามมาซื้อเขาจ่ายเงินอยู่
ใช่แล้ว
มันบ่ได้ทายตวงช่วงจ่ายให้เบิ่งถามพ่อค้าแม่ค้ามันก็ฮู้
ไม่กินไหนเพิ่นกระจายประจำแหละเนาะ
อืม
ก็จำได้อยู่
อันอันนี้ที่ไก่หนึ่งอ๋อ
ไม่อ่ะอันนี้ไก่ไก่ตุ๋น
อ๋อที่
โครงใช่โครงแล้วก็มีเนื้อ้เอ้ยมีตีน
โอ ครับผมอ๋อ
มีเนื้อมีเลือด
อ๋อ
เพราะว่ายุก็เห็นไปโผล่อีกรอบนึงเอ้าไปเห็นอยู่ชลบุรี
ครับแม่น
ไม่ได้เห็นมานานไง
แม่นครับ
พิเศษด้วย
อืม น้องเขามาแล้วใส่น่ะ
มาแต่ทางร้อยเอ็ดเนี่ยห้าสิบหกสิบกิโลก็เดินทางมาเด้อนี่มาเล่นนำผม เออเป็น FC ล่ะคนเบิ่งช่องผมนั่นล่ะ เราก็สิมักหลายเราเลยมาหาเนาะ <laughs> ขี่รถมาแตะไกล <laughs> ได้ตนแก
เราใส่ผักกัน นอนอยู่นี่ได้บ่
นอนอยู่นี่ก็มีก็มีเต็นท์ให้นอน นอนอยู่บางคืนแกก็นอนอยู่นี่ละนอนเฮียนผมอยู่ตรงหน้าล่ะ
สร้างอยู่ไสเฮียนนี่สร้างอยู่นี่คือว่าสร้างอยู่หม้องใด
สร้างอยู่นี่แล้วอยู่ตรงนี่ แต่ว่าถมดินไว้แล้วท่านได้สร้างนะ โอ้น่า
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
เอาเอาแต่ใช้อันอันนี้อันนี้เดี๋ยวน้ำผมนี่
มีเหลืองแล้วก็วุ้นเส้นเนาะ ไม่ใช่ค่ะอันนี้ของลูกค้า
อ๋อที่อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับผม
เป็นมีเหลืองไก่แล้วก็วุ้นเส้นน้องก็ใส่ผักไก่คือกันเนาะ
แมน แมนของผมมีเหลียงอยู่แล้ว
หลาย
หลาย
บ่ได้หลับได้นอนเลย
เด้ยังมันขึ้นบ่ปานไหล แต่ว่าช่วงกลางเว็นนี่ก็โหมโหมไปวิทยาเด็กน้อยนักเรียนแล้ว
เว้นนี่คนเยอะ
ส่วนมากขอถ่ายรูปแล้วเต็ม อื้อหือ หาแซ่บเลย
อ๋อมันใส่มันใส่คือหน่อย
นี้ได้แล้วค่ะมีเหลือง
อือ อ่าอันนี้ของผมเนาะ
แมนค่ะ
อืมพา FC เพิ่นนั่นมาตัดผมนำนะเพิ่นอยากตัดผม ได้แล้วครับของผมครับมีเหลือง <coughs> ของ FC เอาวุ้นเส้นเด้อครับนี่อันนี้ของ FC ครับ ขายดีเด้ครับก๋วยเตี๋ยวร้านเราคนมากินหลายเด้ ช่วงเที่ยงๆ <laughs> เออ
พักเนี่ยเราใส่บ่วะ
เออใส่นิดนึงก็ได้ ไม่ความหอมหน่อย
ว่าถ้าดูของกับเราไป
หึ
ถ้าดูของกับเราไป
อืม นั่งกินคู่กันนะ FC FC อยากก๋วยเตี๋ยวด้วยมื้อนี้มาแต่ไกลมาแต่ทางร้อยเอ็ดนั่น ลงทุนขี่รถมานะห้าสิบหกสิบกิโลนี่มาเล่นนำผมอยู่บ้าน นี่แหละว่าจะพาเรามาตัดผมนี่ละเราอยากตัดผม
ขอถ่ายรูปนะ
นี่แหละครับผม
ไปดูกันนะ
ขอถ่ายรูปครับโอเคครับผม
มันดี
อืมเฮ้ย ไอ้แค่นึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราว่าเราว่าสิไปกินอยู่ร้านก็ได้ครับกินอยู่ร้าน
นะครับปรุงเครื่องก่อนครับ ปรุงเครื่อง อืม อืม อืมเดี๋ยวเที่ยเขากินก๋วยเตี๋ยวบางร้านมันบ่ปรุงอันนี้เด้
มันปรุงบ่แล้วอย่างแซ่บแล้วแต่คนมักหรอวะ
แต่ว่าเราบ่อันนี้เราบ่ไอ้อันนั้นไหม
ก็แล้วแต่คน
อ้ายบ่ได้ปรุงแบบต้องน้องแต่ว่าปรุงก่อนปรุงน้ำปลาก่อนบ่ได้
แม่นบ่
ต้องชิมก่อนบางเที่ย
แม่นแล้วแต่คนมักเนาะ
แม่น
ครับเต็มที่เลยแล้ววะ เอาให้ถ่ายไปนี่
ได้แล้ว
ครับพี่น้องสวัสดีเด้อครับมื้อนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวบ้านเกิดครับผม กินก๋วยเตี๋ยวบ้านเกิดเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ แซ่บรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยนี่
อืม บ้านเกิดของนายอัน
<laughs> บ้านเกิด
<coughs> อืม อืมแซ่บ รสชาติมันเป็นจั่งใดแต่ว่า เข้าไปได้วะ ต้มตีนไก่ครับ ตีนไก่ ตีนไก่ละลายในปากดีเว้ย ต้มก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็สั่งได้ ครับ <coughs> ส้มเนี่ยเปื่อยก็มีนะครับ
เผ็ดดีหน่อยเนาะแซ่บ
ตีนไก่มะระอืม เอากินแล้วให้พาน้องเขาตัดผมครับ
จั่งตัดก็ได้อ้าย เอาไปจั่งตัดก็ได้ มื้อหลังก็ได้
นั่นอยู่บ่ อืม หมายถึงว่ามื้อหลัง หมายถึงว่ามื้อนี้คือบ่ตัดบ่ ว่าไปนั่งกินข้าวเช้ามากกว่า เช้า
กินแล้วครับ
เนาะ
กินมาแล้วกินมาแล้ว
ลอง
กินมาแล้วข้าวเช้า น้องไรคัดกีดงมันเอาขายอยู่ใส่เด้อ
หึ